สวัสดีค่ะ กุลนะคะ วันนี้มาพามาเที่ยวนอกสถานที่นะคะ มา ร้านขายต้นไม้ดอกไม้กิ่งพันธุ์กุหลาบที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงค่ะ วันนี้ร้อนนะคะ ประมาณ 30 องศาได้ แดดร้อนร้อนแรงเลยค่ะ มีลมนิดหน่อยนะคะ เข้ามาในนี้ก็ตื่นหูตื่นตากับกุหลาบลดราคานะคะ ลดราคามีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ แต่ว่า เดวิดออสตินไม่มีนะคะ เดินเข้าไปดูแล้ว มีโรซ่า มีเคเซนโรส มีของเดบารุนะคะ ลดราคานายเอม่าเยอะมากเลยค่ะ นายเอม่าลดราคา อันนี้ เอเดงโรสนะคะ ที่อยู่ในซุ้มนี่นะคะ กุหลาบดอกเล็ก ลดราคาเลยค่ะ วันนี้นี่ค่ะเอเดงโรสเยอะมากนะคะเนี่ย ถูกเลยนะคะเนี่ยประมาณ600 บาทเอง600 กว่าหรือ700 บาทได้นะ2,000 เยนนะคะ เอา26แล้วกันเรทเงินมัน26นะคะ ประมาณ600 บาทได้มั้งคะต้นเนี้ย นี่ค่ะ เอเดงโรสนะคะ เยอะเลยค่ะเนี่ย ปีนี้ก็ลงเยอะแล้วนะคะ เห็นราคาแล้วก็อยากจะซื้ออีกค่ะ อันนี้เอเดงโรสนะคะ หรือพีแอร์เดลองซานนะคะ นี่เขาจะเขียนไว้ อันนี้โรซ่านะคะโรซ่านี่ จากราคา 4,300 เยน ลดเหลือ 3,000 เยนนะคะ อันนี้มันประมาณ 1,100 บาท ลดเหลือประมาณ 780 บาท ตีเป็นเงินไทยนะคะ อันนี้คิดมาเรียบร้อยละ เงินไทยอันนี้ลดเหลือประมาณ 780 จาก 1,100 นะคะ ถูกค่ะ ถามว่าซื้อไหม ซื้อค่ะวันนี้ แต่จะกี่ต้นนะไม่รู้ เนี่ย น่าซื้อนะคะ แล้วก็เอาไปปลูกได้เนี่ย มันดอกมันหมด ดอกมันวายแล้วค่ะ ไม่เป็นไร เนี่ย สึกเห็นไมโรสแวบๆนะคะเนี่ยไมโรส เดี๋ยวจะเอาไมโรสไปปลูกสักต้นดีไหม นะ มันลดราคามันน่าซื้อค่ะ ไม่เป็นปัญหาหรอกค่ะ เราเอาไปเลี้ยงต้นเลี้ยงกิ่งเดี๋ยวมันก็ดอก เนี่ยค่ะ ของ โรซ่านะคะ โรซ่าโรซ่าทั้งนั้นเลยค่ะแถวนี้ นี่ค่ะ โรซ่านะคะ เนี่ย ไม่ใช่ว่ากิ่งไม่แข็งแรงอะไรนะคะ แข็งแรงค่ะ แต่พอดีดอกมันจะวายแล้วเขาก็เลยลดราคาเนี่ยแหละค่ะของโรซ่านะคะ โรซ่าออรินทิสนะคะ ลดราคาเยอะเลยค่ะเนี่ยโรซ่านะคะทั้งนั้น นะสวยเลยค่ะ เยอะเลยนะคะ เดบาลุก็มี นี่ค่ะ กุหลาบลดราคา นี่ค่ะเดบาลุ นี่นายเอม่านะคะ นายเอม่าเพียบเลยค่ะเนี่ย นายเอม่า เยอะเลยค่ะ ที่บ้านมีหนึ่งต้นนะคะ จะซื้ออีกไหมก็อยากได้เหมือนกันนะคะ อยากได้ไปลงไหนดีอ่ะ นี่ค่ะ นายเอม่า เดบาลุนะคะ กุหลาบลดราคานะคะโซนนี้เพียบเลยค่ะ นี่ค่ะเยอะเลยนะคะ เมื่อกี้หยิบใส่รถไปแล้ว2ต้นนะคะอันนี้ก็น่าเอาค่ะสีสวยแจ่มมากเลยนะคะ นี่ค่ะลดราคาหมดเลยนะคะ อันนี้เขาเรียกโอนายนะคะปลูกมาแล้ว2ปี ส่วนอันนี้เขาเรียกชินนายนะคะอันนี้ถูกลงมาหน่อย ถูกลงมาหน่อย ประมาณ 300-400 บาทค่ะอันนี้ เป็นกิ่งปีนี้นะคะกระถางเล็กนิดนึง กิ่งปีนี้เนี่ย กิ่งทำเมื่อช่วงปีใหม่นั่นแหละค่ะเนี่ยกิ่งของปีนี้นะคะ โอนายกับชินนายราคาไม่เหมือนกันนะคะกิ่งปีนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ 2,000 เยนเอา26คูณแล้วกันจะได้ออกมาเป็นเงินไทยนะคะ นี่ค่ะกิ่งของนายเอม่าก็มี สวยเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ กุหลาบลดราคานะคะตรงนี้นะคะเฉพาะตรงนี้นะคะ มุมนู้นก็มีนะคะหนูยังไม่ได้เข้าไปเลยลองไปดูมุมนู้นกันค่ะ ช่วงนี้ก็ไฮเนเยียนนะคะ ร้านใหญ่นะคะ วันนี้จะเข้ามาเที่ยวสวนกุหลาบข้างในค่ะแต่ก็แวะพาแวะร้านขายต้นไม้ก่อน ไฮเนเยียนนะคะ ไฮเนเยียนออกเยอะมากตอนนี้ นี่ค่ะ ไฮเนเยียนเยอะมากนะคะตอนนี้ถ่ายรูปไปก็ ร้อนเหงื่อพักๆๆเลยนะคะตอนนี้30 องศาน่าจะได้ มาเดี๋ยวไปดูกุหลาบตรงนู้นนะมันมีไหม จริงๆหนูอยากได้ของเดวิดออสตินนะคะ อยากได้อับราฮัมดับบี้เพราะว่าตัดต้นนั้นไปแล้ว อยากได้ต้นใหม่มาลง มาครั้งที่แล้วก็ไม่มีนะคะครั้งนี้ไม่รู้จะมีหรือเปล่า นี่ค่ะ อ๋อลดราคาเหมือนกันค่ะเขียนป้ายบอกอยู่ว่าลดราคา เซลล์นะคะเซลล์ เดวิสก็ราคานี้ ลดเหมือนกันค่ะเดวิดออสตินก็ลดราคานะคะ มาเรามาหาดูว่าสิ่งที่เราอยากได้จะมีไหมนี่ค่ะเดวิดออสตินนะคะ ดอกหมดแล้วเขาตัดแต่งกิ่งนะคะเนี่ย ตัดออกแล้ว เดวิดออสติน อ๋อ อันนี้ก็ตามหาอยู่นะคะ สีเหลืองเนี่ย โกลโดเชบูเลช่องเนี่ยค่ะ อันนี้ก็น่าเอาค่ะ มอลีนี่เอาไปแล้วครั้งที่แล้ว บางทีสิ่งที่เราอยากได้นี่ก็หายากยากนะคะ อันนี้ของเดวิสนะคะ เคเซนโรสค่ะ ต้นสวยดูนะคะ ต้นสวย เนี่ย เราซื้อไปเลี้ยงต้นเลี้ยงกิ่งไว้ หน้าร้อนมันก็ออกดอกเรื่อยๆแล้วค่ะ มุมนี้ไม่เยอะนะคะ มุมนี้ไม่เยอะ เขายกไปมุมนู้นหมดแล้ว แองเจิลหรือแอนจิล่า ซื้อทุกทีตายทุกที แต่อันนี้ดูถูกนะคะ 1,500 เยน น่าจะ300ได้นะคะ ซื้อไปปลูกมันจะรอดไหมหรือมันจะตายอีก อยากได้นะคะ แต่ปลูกก็ไม่เคยรอดสักที ดูไฮนาเยียนค่ะ เยอะมากนะคะ กุหลาบต้นเล็กดอกเล็ก ข้างในใหญ่กว้างนะคะ ใหญ่โตมโหฬารค่ะ อยู่ในนี้ได้หลายชั่วโมงนะคะ ถ้ามีเวลา เข้ามาได้เลยค่ะ ที่ Nabananosato นะคะ จังหวัดมิเอะ มาครัวหน้านั่นแหละค่ะ ปีนี้มาครั้งที่2แล้วนะคะ มีหลากหลายต้นไม้นะคะ ต้นไม้ แต่ไฮนาเยียนเยอะมาก มีปุ๋ยมีกระถางมีข้างในนู่นนะคะ เดินไปนู่น ถามว่าวันนี้จะเอากุหลาบไหมเอาค่ะ น่าจะได้สัก 3-4 ต้น ต้นละ1,000 เยนนี่แหละค่ะ สัก3ต้น4ต้น จะไปปลูกใส่กระถางไว้ เผื่อปีหน้าต้นไหนตายแล้วก็ขุดต้นนั้นออก เอาต้นที่สวยแข็งแรงลงไปแทนนะคะ ช่วงลดราคาก็ซื้อไว้ก่อนเลยค่ะ ก็จะซื้อต้นที่เรายังไม่มีนะคะ ซื้อของที่ไม่เหมือนกันนั่นแหละค่ะ แต่ช่วงนี้รู้สึกจะเน้นเดวิดออสตินนะคะ แล้วก็อาจจะเอาโรซ่าสัก2ต้น บางทีซื้อกุหลาบที่ มีชื่อมียี่ห้อหน่อยก็รอดนะคะ บางทีซื้อของไม่มียี่ห้อนี่ก็ส่วนมากตายไม่ค่อยรอด ชบาก็เยอะนะคะ ชบา อันนั้นลานจอดรถนะคะ เดี๋ยวหนูซื้อต้นไม้ซื้ออะไรเสร็จ หนูจะเดินเข้าไปตรงโน้นนะคะ เข้าไปเที่ยวข้างใน แต่ต้องซื้อบัตรเข้าไปนะคะ เข้าไปข้างในนั้น มันจะมีสวนดอกไม้ใหญ่มากค่ะ มีสวนกุหลาบ สวนดอกไม้หลากหลายชนิดเลยล่ะค่ะ แต่เราต้องซื้อตั๋วเข้าไป เดินไปประมาณ1นาทีนั่นแหละค่ะ เดินไปในนั้น ซื้อบัตรเข้าไป ถ้า6โมงเย็นเขาจะมีเปิดไฟด้วยนะคะ Illumination แต่อาจจะอยู่ไม่ถึงเย็นก็ได้ค่ะ เพราะนี่มันเพิ่งบ่ายโมง เขาเปิดไฟ6โมง ไฮเนเยียนเยอะจริงๆนะคะ อุ้ยร้อน ใครบอกว่าอากาศช่วงนี้ดีไม่จริงนะคะ 30 องศานี่ก็เปียกแล้วนะคะ เหงื่อซกๆๆเลยนะคะ ต้นนี้ชอบน้ำนะคะ ไม่ใส่น้ำแป๊บเดียวเหี่ยวเลยนะคะเนี่ย ไฮเนียน ให้สามียืนเฝ้ากุหลาบไว้อยู่ค่ะ เลือกใส่รถไว้แล้ว2ต้น <laughs> บอกเลือกไปก่อน เอาวางไว้ก่อน เดี๋ยวเขาเอาก่อน เดี๋ยวถ้าไม่เอาเปลี่ยนใจแล้วค่อยยกออก เขาบอกเลือกแล้วเหรอนี่ทำไมจับใส่เลย บอกยังไม่ได้เลือกหรอกเอาวางไว้ก่อน งั้นเดี๋ยวถ่ายวิดีโอเสร็จกลับมาเดี๋ยวคนอื่นเอาไปก่อนเนาะ เลือกสีขาวไปแล้วนะคะ ไนม่าเยอะมากเลยค่ะ จะเอาอีกไหม <laughs> ยังคิดอยู่เลยอ่ะ อยากให้มีอย่างละต้นในสวนนะคะ ไม่อยากให้มีหลายอย่าง เพราะพื้นที่เราน้อย เราปลูกแบบอย่างเดียวกัน 3-4 ต้นไม่ได้นะคะ ต้นหนึ่ง300-400ค่ะเยอะ เยอะมากเลยค่ะในเยี่ยนนะคะ เยอะจริงๆ คนก็เยอะเยอะตลอดนะคะมาทีไรก็เจอคนเยอะมากมาย ที่ญี่ปุ่นนะคะเนี่ยราคา ไปแล้วนะคะเดี๋ยวหนูจะไปเลือกกุหลาบตรงนั้นแล้วค่ะ ไปเลือกกุหลาบตรงนั้นแล้วก็จะซื้อ เอาไปใส่รถไว้แต่แดดขนาดนี้มันจะเหี่ยวไหม เพราะต้องเข้าไปเที่ยวข้างในนะคะ อันนี้ก็ประมาณ 26-27 บาท ต้นนี้นะคะ เอ้ยถูกหรือเปล่าเนี่ยหนูนับถูกหรือเปล่า ไม่ถึง100ค่ะต้นหนึ่งไม่ถึง100เอา60กว่าบาทค่ะ60กว่าบาทไม่ใช่26 27 60กว่าบาท โอ้ยมีพัดลม เป่าหน่อยเถอะร้อนมากเลย โอเคค่ะหนูไปแล้วนะคะเดี๋ยวขอไปเลือก แต่ยังไงก็ต้องเอาของเดวิสค่ะ นะเดวิดนี่ก็ต้องเอาไว้สัก2ต้นแล้วยังไงก็แล้วค่อยไปเอานู่นกำลังคิดว่าจะเอาเอเดงโรสอีกสักต้นไหมปีนี้ลงเยอะแล้วนะคะเอเดง ลงไป2ต้นแล้วมั้ง ถ้าเราเจอแบบนี้เราซื้อได้นะคะเอากิ่งมันไปเลี้ยงเพราะว่าช่วงนี้หน้าร้อนมันก็ ออกดอกให้เรื่อยๆถึงไม่ดกแต่อย่างน้อยถ้ามันโตปีหน้ามันก็จะเป็นผลงานที่ดีให้เรา โอเคค่ะคลิปนี้ไปแล้วนะคะ เราไปเจอกันอีกช่วงหนึ่งข้างในนู่นละค่ะ เดี๋ยวหนูถ่ายข้างในให้ดูอีกทีหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นโซนจ่ายเงินนะคะ สวัสดีนะคะ ได้มาแล้วนะคะ4ต้นค่ะทั้งหมดต้นละ 3,000 เยนกำลังจะเอาขึ้นรถนะคะ ต้นหนึ่งก็ประมาณ780 บาทประมาณนะคะต้นหนึ่ง ต้นละ 3,000 เยนนะคะมันลดราคาจัดมาเลยค่ะ ไม่รีรออันนี้มีความหอมนิดหน่อยนะคะดอกเล็กเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นกุหลาบเลื้อยหรืออะไรไม่ได้อ่านเรียบร้อยนะคะลายมา1ต้น ได้เดบารุมาอีก1ต้น สีขาวสวยหอมอีก1ต้นนะคะ ทั้งหมด4ต้นออกมาจากฝั่งโน้นแล้วค่ะนะ ออกมาจากฝั่งโน้นนะคะ บรรยากาศ ใหญ่โตค่ะที่นี่ใหญ่โตมโหฬารมาก เขียนเข้าไปภาษาอังกฤษนั่นแหละค่ะ Nabananosato ก็จะขึ้นนะคะ ระวังหน่อยค่ะ ลานจอดรถใหญ่นะคะ กำลังเอาเข้ารถอยู่ค่ะตอนนี้ แดดร้อนกลับมาอีกทีจะเหี่ยวป่ะไม่รู้นะคะ ที่บ้านยังไม่มีกระถางเลยค่ะเนี่ยกลับไปต้องไปหาซื้อกระถางอีกแน่ๆเลย ยังไม่มีกระถาง ต้องลงกระถางไว้ก่อนค่ะเพราะตอนนี้ลงดินไม่ได้มันเต็มนะคะ ต้องหากระถางให้มันลง เขาให้ถุงมา เดี๋ยวต้อง ถอดเสื้อแล้วนะคะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะ นะเดี๋ยวเอาของใส่รถก่อน มาเจอกันใหม่ค่ะวันนี้วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์